ครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ วันนี้เรามาอยู่ที่
ไทยวัสดุ
นี่เรามาซื้ออย่าง
ซื้อน้ำ
น้ำของใครเอ่ย
ของพี่สุกับพี่อ้วนแล้วก็ของ
โอเค
เอฟ ซี เอ่อของเรา
แมน
ร่วมบุญกัน
อันนี้เราก็ช่วยน้องเขาขนอยู่เด้อเนี่ย
ช่วยมากเลย
ช่วยแพ็คสุดท้าย
ช่วยแพ็คสุดท้ายเราช่วยเลยนะ หมดไหมล่ะรถเราอ่ะ เอาให้หมดเลย
ไม่ไม่ตรงนั้นไว้บ่ได้ต้องเอาไว้ในเบาะข้างในก็ได้
ได้ทำไมจะไม่ได้
มันจะไม่ไหลลงบ่
ก็ไหลแล้วก็รู้เองเนาะ
นี่ น้ำเต็มท้ายรถเลยเด้อ
เต็ม เอาละเนี่ยได้ช่วยแน่
นี่
เอาถังที่งั้นช่วยแล้วนะอันนึง เด้อ
ใช่
อ่า จ้า ขอบคุณนะคะ
นี่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้าไปเดี๋ยวเราไป
ใช่ เออ รถเราขาวมาก
ขาจั่วเลย
อ่ะ เฮ้ย
ไป
ไปเสร็จแล้วเต็มหลังรถ เต็มทั้งสองอัน หนักนะเนี่ยไอ้
หนักรถหนัก
โอ้ ทุกน้ำ
แต่ก็ดีกว่ารถเบา
ใช่ ไป
นี่
เรามาซื้อน้ำโดยเฉพาะเราต้องรีบกลับ เพราะอะไรรู้ไหมไอ้ เพราะเราเป็นแม่ลูกอ่อน
อืม
ป่านนี้ก็ร้องเรียกแล้ว มันไปไหนกันหมด
เพิ่น <coughs> แป๊บเดียวก็หิวแป๊บเดียวก็หิว บอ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 
โอ้ เดินเนาะ ใจเย็นแท้เนาะ วันนี้
นี่แล้วเราก็กำลังจะกลับแล้วเด้อ
วันนี้ถ้า วันนี้ชาวบ้านได้น้ำเต็มเต็มเขาก็มีน้ำอยู่แล้วแต่เขาไม่มีน้ำกินเนาะไอ้เนาะ เราก็เลยมาซื้อน้ำ เรามาใกล้ๆบ้านเนี่ยแหละฝั่งนี้มันยังมาได้เนาะไอ้
ฝั่งนี้แห้งฝั่งนี้มาได้เพราะน้ำยุบแล้ว
เราจะไป
ฝั่งนู้นน้ำกำลังล้นมาไปไม่ได้ ทางฝั่งน้องหินเรา น้ำล้นอยู่
น้องหินน้องหินไปไม่ได้แล้วน้ำล้น
เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำไป ให้เพื่อนน้ำจากพี่สุแล้วก็พี่อ้วน
ใช่ ใช่น้ำน้ำสู่น้ำใจ
แมนของพี่สุนำเด้อของพี่อ้วนนำ ให้เราเป็น
ของของกล้วยฝรั่ง
ของกล้วยฝรั่ง ของพี่อ้วนคนสวยพี่สุคนสวย
อืม บอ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 ได้หนูสวยแบบเพื่อน
อืม
เดี๋ยวหนูเร่งรถก่อน
ไม่ต้องรีบค่อยๆไป
โอเค
เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำไปให้ชาวบ้านเพื่อนเด้อน้ำ
น้ำใจ
น้ำใจจากพี่อ้วนและพี่สุช่วยกัน
แล้วก็น้ำใจจากพี่นัทกับพี่เพชรด้วยแล้วก็น้ำใจจาก เอฟ ซี นี่แหละที่ดูโฆษณาให้
อืม
เราสองคน อะไรเราถึงได้มีเงินไปทำบุญมีเงินไปซื้อน้ำนิดหน่อยก็น้ำใจเนาะไอ้เนาะ
โอเคตอนนี้ก็รอกลับรถอยู่เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน นี่ตอนนี้เราก็กลับรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่
แต่คงไปไม่ถึงบ้านเพราะว่า
คิดอะ
ปวดท้องหา
ปวดท้อง
ห้องน้ำเข้ากัน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ไปเอาน้ำไปให้ชาวบ้านเพื่อน
เออ ไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้ก็ นี่ โอเค ไปเลยทำธุระส่วนตัว
อ่า ห้าวิ
นี่ตอนนี้พี่เพชรก็นั่งอยู่ในรถเด้อเดี๋ยวพี่นัทลงไปเข้าห้องน้ำห้องท่ากัน โอเค เดี๋ยวเราก็จะไป เอาน้ำไปให้ชาวบ้านกัน นั่นแหละ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ช่วยชมคลิปชมโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรแล้วก็เด็กๆเราเด้อ นี่ตอนนี้พี่เพชรก็ <coughs> กำลังรอพี่นัทอยู่พี่นัทไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวได้เอาน้ำไปให้ชาวบ้านเพื่อนน้ำจากพี่สุแล้วก็พี่อ้วนได้แล้วก็ เอฟ ซี เพื่อน นั่นแหละ โอเคไปแล้วสำหรับคลิปนี้ไปเจอกันคลิปหน้าเด้อ ไปแล้วบ๊ายบาย